คุณว่าแปลกไหม ที่หญิงแก่คนหนึ่ง ลุกขึ้นมาวิ่งวันละ ยี่สิบ กิโลอย่างจริงจัง คุณคิดว่าเธอทำแบบนั้นเพื่ออะไร หรือเพราะ เธออยากกลับมาดูดีอีกครั้ง หรือทำเพื่อสุขภาพของตัวเอง หรือวันสำคัญอะไรรอเธออยู่นะ หรือเธอ กำลังมีความรัก หรือเพราะ
คุณป้าครับ คุณป้าครับ เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว
แล้วไตของอีฉันเปลี่ยนให้ลูกชายอีฉันได้ไหมคะ
นางหวัง ลูกชายเธอป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย วิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือ การปลูกถ่ายไต แต่การปลูกถ่ายไตไม่ใช่เรื่องง่าย ร่างกายของผู้ให้และผู้รับ ต้องเข้ากันได้
ไม่ต้องห่วงนะลูก
หมอ บอกให้เธอลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัม ถึงจะสามารถผ่าตัดไต ให้ลูกได้ นางหวังบอกว่า ตลอดชั่วชีวิตของเธอ ไม่เคยคิดที่จะลดน้ำหนักจริงจัง เธอไม่คิดอยากจะดูดี ไม่กลัวตาย และไม่มีผู้ชายคนไหนเลย ที่ทำให้เธอยอมได้ทุกอย่าง นอกจากลูกชายของเธอ
คุณป้าพร้อมใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปเกินกว่าการต้องเสียลูกชายสุดที่รักคนเดียวไปหรอกค่ะ
ลดเพื่อเพิ่ม